สวัสดีครับพี่น้องครับกับข้าวที่อร่อยที่สุดสำหรับลุงโอ๊กคือกับข้าวที่ลุงโอ๊กทำเองกับมือครับลุงโอ๊กเชื่อว่ายังมีพี่น้องอีกหลายคนนะครับที่มีความรู้สึกเดียวกันกับลุงโอ๊กวันนี้ลุงโอ๊กจะทำกับข้าวรอเมียเมนูที่ลุงโอ๊กจะทำกับข้าวรอเมียในวันนี้เป็นปลาดุกนึ่งใส่ผักบ้านๆครับลุงโอ๊กจะล้างปลาให้สะอาดแล้วต้มน้ำร้อนมาลวกล้างเมือกออกปลาดุกของลุงโอ๊กลุงโอ๊กจะไม่บั้งนะครับลุงโอ๊กจะล้างเมือกออกเหมือนที่ลุงโอ๊กทำกับปลาไหลแบบนั้นแหละครับ ล้างปลาดุกจนสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอามาหมักเกลือไว้นะครับหมักเกลือไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับการหมักปลาดุกก็มีวิธีหมักหลายวิธีนะครับแล้วแต่ใครจะชอบจะหมักวิธีไหนนะครับผักที่เตรียมไว้ใส่มีผักบุ้งนาผักก้านจองแล้วก็สมุนไพรมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุบตะไคร้หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็หั่นข่าเตรียมไว้เลยครับ ใส่น้ำลงไปในกะละมังแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อรองพื้นไปก่อนนะครับเอาซึ้งมาวางแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรองพื้นอีกชั้นหนึ่งครับเพื่อไม่ให้คาวปลาดุกลงมาเลยครับทีละตัวทีละตัวแล้วก็ตามด้วยผักครับใส่ผักลงไปแล้วก็ปิดฝาเอาไว้เลยครับ เปิดฝาอีกทีหนึ่งปลาดุกสุกแล้วครับแล้วก็มาคั่วพริกเพื่อที่จะตำแจ่วปลาร้าไว้ทำเป็นน้ำจิ้มครับ คั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดใส่ผงชูรสใส่ปลาร้าแล้วก็โกลเกลให้เข้ากันครับ ตักผักเอามาวางใส่ถาดก่อนแล้วค่อยตักปลาดุกลงมาทีละตัวทีละตัวแล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปครับเสร็จเรียบร้อยครับกับข้าวรอเมียของลุงโอ๊กในวันนี้ครับขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและสนับสนุนลุงโอ๊กเสมอมานะครับบ๊ายบายปูนปูน